สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์ บ้านยูทูปพบกับพี่น้องอสมวันนี้ 11 นาฬิกาครับ 4 มีนาคม 2568 นำข่าวมาเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับพี่น้องอสมวันนี้มีข่าวอะไรฟังครับ วันนี้ 4 มีนาคม 2568 นะครับ มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทย ผู้เข้าประชุมประกอบไปด้วย คณะกรรมการสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทย ผู้แทนจากนายทะเบียน แล้วก็แขกผู้มีเกียรติต่างๆ แล้วก็ตัวแทนสมาชิกชกสสม จากทั่วประเทศเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้นะครับ ก็ วาระการประชุมที่พี่น้องอสมส่วนใหญ่สนใจจะเป็นเรื่อง จะเปิดรับสมัครคู่สมรสอสมหรือไม่นะครับ วันนี้จะมีการพิจารณาในที่ประชุมนะครับ อยู่ในวาระที่5นะครับ พิจารณาเรื่อง จะเปิดรับสมัครคู่สมรสอสม คู่สมรสอสส ซึ่งอสมที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมแล้วอสสที่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยแล้ว จะเปิดรับ สมัครคู่สมรส สมาชิกเหล่านั้น เป็นสมาชิกชกสอสม รอบ2หรือไม่ คือการเปิดรับสมัครคู่สมรสอสมเนี่ยมีการเปิดไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ปิดไปแล้วนะครับ วันนี้ 4 มีนาคมจะมีการพิจารณาว่าจะเปิดรับอีกเป็นรอบที่2ไหมซึ่งการเปิดรับสมัครคู่สมรสอสมเขาจะไม่เปิดตลอดไปนะครับ จะเปิดเป็นช่วง เปิดแล้วก็ปิดนะครับ ในขณะเดียวกันวาระที่ 5 ในการประชุมวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ก็จะพิจารณาเรื่องจะเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นพี่เลี้ยงอสมในการปฏิบัติงาน จะเปิดรับสมัครเป็นรอบที่2อีกไหม เพราะว่า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็เคยเปิดรับสมัครมาแล้วรอบหนึ่ง ซึ่งเปิดรับสมัครพร้อมๆกันกับคู่สมรสอสม เปิดรับไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ปิดไปแล้วนานแล้วด้วยนะครับ นี่แหละครับวันนี้ 4 มีนาคม 2568 จะประชุมพิจารณาในประเด็นนี้แหละ ถ้าเกิดว่าวันนี้มีที่ประชุมมีมติที่ประชุมใหญ่นะครับ มีมติ เปิดรับสมัครคู่สมรสอสม และเปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมแห่งประเทศไทยได้ด้วยนะครับ ก็ หลังมีการประชุมนะครับ สมาคมก็จะได้ประกาศรับสมัครเป็นขั้นเป็นตอนไป ส่วนวันประกาศรับสมัครจะเป็นวันไหนติดตามข่าวกันอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตาม จะเกิดการประกาศรับสมัครหรือไม่ขึ้นอยู่กับการประชุมวันนี้ครับว่า จะมีมติรับหรือไม่รับ ติดตามข่าวหลังผลการประชุมคณะ หลังมีการประชุมเสร็จนะครับ หลังการประชุมใหญ่สามัญประจำปี วันนี้เสร็จ เราก็จะติดตามข่าวมาเล่าให้ฟังถึงประเด็นนี้ว่าตกลงแล้ว 4 มีนาคม 2568 ที่ประชุมมีมติ ให้เปิดรับหรือไม่เปิดรับ รอฟังข่าวครับจะนำข่าวมาแจ้ง ต่อไปครับในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ